มาเร็วอย่ามัวแต่ชักช้า โอ้ นี่ไงพ่อ
หืม
ชมใบไม้ ชม
อ๋อ
ไม้ใหญ่ไหว้เจ้า
ไป ไหว้ศาลน้องไปไหว้ศาลก่อนลูก
ไปไหว้ศาลก่อน
ไว้สารก่อน
เรามาที่ไหนเราก็ต้องไปเคารพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของที่นั่นก่อน
ที่นี่ไงใช่ไหม
อืม
ดูไม้มาดิ เฮ้ย
น้องจะเป็น <laughs> ซาตานโหน
เฮ้ยผีเสื้อจริงๆแล้วน่ะ
ระวัง
ผีเสื้อตัวใหญ่มาก
ต้นไม้มีหนาม
มีน้ำ
ไหนไปบุกรุก เด็กมด
ศาลเจ้าพ่ออินดู
หืม
กินเลย
เนี่ย
ที่สาร
ไม่มีทางไปต่อด้วย หนูไปอ่านป้ายก่อน
ชมต้นไม้
ชมต้นยาง
ยางน่ะ
ยางนาใหญ่
ไปต่อเหอะ
มีผ้าขาวม้าผูกอยู่ด้วยพ่อ
มอสขึ้นเต็มเลย
ใช่
ไปกลับไป
กะดีสุด
เรากลับไปห้อง เฮ้ย เฮ้ย วีกลับมากลับมา เราต้องเดินกลับไปสิ นี่มันศาลนะ นี่มันศาล นี่คือศาลเราต้องกลับไปทางเดิมสิ
อืม
ทางเดิมคือนู้น
ทางนี้ลูก
นี่ไงต้น
อะไร
อุ่น ไปต่อ
อย่าวิ่งลูก
นี่ต้นอะไรเนี่ย
เราไปทางนู้นนี่ถึงจะเจอ
นี่หนามหรือใบ
หนามหนาม
มีพิษด้วยเหรอ
มันเป็นต้นอะไรนะ
พี่วาทางนู้น
แม่อยู่คนเดียว
ใช่ เนี่ยหน้าไม้
หันมาหน่อย
อะไรอ่ะ
เวลาน้อง ยืนเมื่อกี้ชี้ดิ
มันคืออะไรอ่ะ
หันมาดิ หันมาหน่อย โพรง นกหัวขวานเจาะมั้ง
ไม่ใช่มันไม่น่าเรียบขนาดนี้นะ
มันเจาะเอาไว้แล้วก็ทิ้งไว้นานแล้วไง
นี่ต้องทางนี้ละมั้ง
นี่อะไรอ่ะ
นี่ไง
อันนี้ทางขึ้นเราขึ้นมาก่อน
กินก่อนไหมกินก่อนไหม
ไม่รู้ เดี๋ยวมานะพี่ อันนี้คืออะไร มันเริ่มลึกขึ้นเรื่อยๆเราไม่รู้ทางเลยดิ
ไปทางนี้ก็ได้ไป
ลอง
อย่าไปไกลสิลูก
โทรหาแม่ได้มั้ย
โทรหาแม่ก็ไม่รู้หรอกทิศไหนอ่ะเราไม่เคยมา
ตรงสะพานโอ๊ยบอกพี่
อ๋อนี่ไปกราบหลวงพ่อมีหลวงพ่อข้างบนด้วย
อุ้ย อุ้ย รังมด ใช่
ไม่รู้ลูก
งูเนี่ย
ไม่รู้มด
มดดี
คางคกงูอะไรมันมีทั้งนั้นแหละในป่า
ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงน้ำตกเลย
เราหาไม้ไว้ถือไว้สักอันก็ได้ เอาไว้เคาะเวลาเดินป่านะ
เพราะเพื่อ
มันหาไม่เจอเลย
เพื่อไม่ให้ เพื่อเผื่อมีสัตว์มีพิษอะไรอยู่ข้างหน้ามันจะได้หลบเรา
ไหนอะ จะเอาอะไร ลากไม้ไหม เนี่ย เอาลากมาเฉยเลย
คนนำไปนำไป
ฤาษี
โอ้
นี่มันเขาเลยนี่
เออ
ขอสักกิ่ง
กิ่งเล็กกันนั่นน่ะ
ต้องขอสักกิ่งนึง
นี่ หักมาเลย
ไม่นั้นมันลากลูก
นี่
ไปเดี๋ยวพ่อหาให้
เดินไม่ถนัดนะต้องใช้ไม้
ลาก
ไปที่ลูกมา
ลากอะไรบ้า ไอ้หัวใจ
โอ้นี่ไงเห็นรั้วแล้ว แล้วเรามาถูกทางแล้ว
อ๋อนั่นไงหลวงพ่อ
อุ้ย อุ้ย
อะไร
อุ้ย
อะไร
อยู่ดีจะใบไม้มันก็ร่วงขึ้นมา วันนี้ไงพ่อหลวงพ่อ
โอ้ไปไปไปอุ้ยปีนยาก
มา
ไม่ต้องปีนขึ้นไปก็ได้ลูก
มา ข้างบนอาจจะมีอะไร
ขึ้นไปได้ทีละคนแค่นั้นแหละ
หลบหน่อยหลบหลบ
เพราะมันไม่มีทางที่จะให้วกกลับ
พี่ขึ้นมาเองวี
ไม่
พ่อมาเอากล้องมาหนูขึ้นเอง
พ่อจะหายให้วาก็ขึ้นไปสิ
ถ่ายคลิปวิดีโอตั้งแต่ต้นทางมาหรือเปล่า
นี่วีมันมีทางปูนอยู่
ถ่ายมาตั้งแต่เข้าแล้วครับ
โอเคงั้นให้แม่ดูงั้นส่งให้แม่ดู
เอาไป เอาพี่ว่าขึ้นอยากขึ้นไป วางไม้ไว้ก่อน
ต้องเลี้ยวขวา แม่ต้องเลี้ยวขวาขึ้นไปต่อไม่ได้ เดี๋ยวจะต่อได้ เดี๋ยวพี่ขึ้นไปดูเอง
นั่นไง
เดี๋ยวพี่มาแป๊บนึง
มีทางไปไหม
ไม่มี
นี่ไงวนไปทางนี้ไง
ไม่ได้มันชันเกิน กลับลง วีอย่าจับอย่าจับ อย่าจับพี่เดี๋ยวพี่อย่าล่วง
อย่าจับพี่วาวีเกาะรั้วเกาะอย่างอื่น
ปล่อย เกาะรั้ว
หันหลังลงลูกอย่าหันหน้า
ทำไม
หันหลังลงมาทรงตัวได้ดีกว่า
ไม่ถนัด
ลงไปทีละคน
มันไม่ใช่ลูกมันลื่นแล้วมันหน้า ทิ่มลงไปเลยไง
แต่พี่มีไม้ ของตัวไว้ก่อน
ไปเราไหว้ตรงนี้แหละ
พ่อรับวีหน่อย
ไป
อะไรแทงหนูเนี่ย
ไหว้พระไหว้พระ
ใครก็ได้ช่วยหนูด้วย โอเค ใครก็ได้ช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยด้วย จับมือหน่อย มือใครก็ได้ พ่อมือ พี่ลงไม่ได้
ปล่อยไม้
ปล่อยไม้ปล่อยไม่ปล่อย
ปล่อยไม้ว่าปล่อยไม้
ปล่อย
อุ้ย
อุ้ย ว่ะ
มา ไม้หนู หายแล้ว ลื่นลื่นลื่นโอ้ยมันเป็นปูน มา เดี๋ยว ขอสองตัวสักตรงไหนหน่อย
ว่ามันไม่มีที่จับ
มา
ไม้มันเอาน้ำหนักลูกไม่ได้นะ
ไปหนูหน่อยสิ เออ รู้สึกว่าเข้าสู่ทางดินแบบปกติ ขึ้นไป ไปสิ ไปไม่ได้ โอ๊ย มันเป็นขั้นบันไดไปได้ ว้าย
โอ้ อะไรอ่ะ
ไม่ไผ่
ล่ะ
เนี่ย
ผมนึกว่าท่อ
เคาะสิ
PVC <laughs> ไม่ใช่ต้นไผ่ลูกมันน่าจะเป็นต้นหวาย
เออจริงด้วย
เดี๋ยวจับหน่อยเท้ามันลื่น
มา ค่อยๆลง ลงมา
เดี๋ยว
เมื่อไหร่จะถึงน้ำตกเนี่ย